พวกสากยะ อยู่ใต้อำนาจพระเจ้าโกศล วาเสฏฐะ พระราชาปเสนทิโกศลย่อมทราบว่า พระสมณโคดมผู้ยอดเยี่ยม บวชแล้วจากสากยะตระกูล วาเสฏฐะ ก็และพวกสากยะทั้งหลาย เป็นผู้อยู่ใกล้ชิด และอยู่ในอำนาจของพระราชาปเสนทิโกศล วาเสฏฐะ ก็พวกสากยะทั้งหลายย่อมทำการต้อนรับ ทำการอภิวาท ลุกขึ้นยืนรับ ทำอัญชลีกรรมและสามีจิกรรม ในพระราชาปเสนทิโกศล วาเสฏฐะ พวกสากยะกระทำการต้อนรับเป็นต้นแก่พระราชาปเสนทิโกศลอย่างไร พระราชาปเสนทิโกศลย่อมกระทำการต้อนรับเป็นต้นแก่ตถาคต เมื่อออกบวชแล้วอย่างนั้น